คนเก่าเล่าอดีตเล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจประวัติศาสตร์หนไหนฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลอดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง คนเก่าเล่าอดีตในวันนี้นะครับจะเล่าถึงแนวคิดและก็ความพยายามที่จะเสนอเมืองพิษณุโลกขึ้นเป็นเมืองมรดกโลก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับไปฟังรายละเอียดได้จากผอ.ธงชัยตั้งเจริญกุลเชิญเลยครับผอ.ครับ
สวัสดีครับดีเจปักกี้คุณภาวันสุดเกตสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านด้วยครับ คนเก่าเล่าอดีตในวันนี้ขอเรียนว่าเรื่องที่จะนำเสนอในวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแนวคิด
ครับ
และก็เป็นความพยายามของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับ
ครับ
รวมทั้งผู้เกี่ยวข้อง ที่จะเสนอเมืองพิษณุโลกขึ้นเป็นเมืองมรดกโลก ก็ทั้งหมดอย่างที่ว่าเป็นแนวคิดนะดีเจปักกี้นะครับ
ครับ
คณะอนุกรรมการพัฒนาเมืองเก่าพิษณุโลกได้ให้บริบทของเมืองพิษณุโลกไว้ว่า พิษณุโลกเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีเอกลักษณ์ เมืองเก่าพิษณุโลกเคยเป็นราชธานีแห่งที่สองในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เป็นศูนย์กลางของศาสนาศิลปวัฒนธรรมที่มีมายาวนานตั้งแต่ครั้งอาณาจักรกรุงสุโขทัยสมัยนั้น มีศิลปกรรมแบบสุโขทัยโดยเฉพาะพระพุทธชินราชที่งามที่สุดในประเทศไทย ที่วัดใหญ่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เรามีพระนางพญาที่วัดนางพญามีหลวงพ่อทองดำที่วัดราชบูรณะอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
พร้อมทั้งโบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างชัดเจน โดยเฉพาะอีกที่หนึ่งคือที่พระราชวังจันทร์ อันเป็นสถานที่บรมราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นะครับ เอ่อซึ่งมี ที่พระราชวังจันทร์นี่มีพระมหากษัตริย์และก็อุปราชของไทยเคยมาประทับอยู่หลายพระองค์นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของการปกครองของกรุงศรีอยุธยา ในหัวเมืองฝ่ายเหนือนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ความสำคัญของเมืองพิษณุโลกนี่ในตำแหน่งที่ตั้งเขาบอกว่า เป็นศูนย์กลางของการติดต่อค้าขายเอ่อเป็นเส้นทางทางยุทธศาสตร์ ตั้งแต่ครั้งอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ พิษณุโลกเป็นเมืองที่มีชีวิตมาโดยตลอดและก็ต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้จะมีเมืองใหม่มาสร้างทับอยู่เมืองเก่าบางส่วน แต่ก็อยู่กันได้อย่างมีความสุขอย่างกลมกลืนและก็มีความสุขนะครับ โดย โบราณสถานต่างๆที่สำคัญทั้งหลายยังอยู่ครบถ้วนดีเจปักกี้
ครับ
ทีนี้พิษณุโลกนี่เป็นเมืองที่สำคัญ เพราะว่าในอดีตนั้นเราเคยเป็นเมืองลูกหลวงในสมัยกรุงสุโขทัย และในสมัยกรุงศรีอยุธยาพิษณุโลกก็เป็นหัวเมืองชั้นเอกไม่ธรรมดานะครับ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็จะเห็นได้ว่าเมืองพิษณุโลกทั้งฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน หรือว่าเมืองสาหลวงสองแคว ฝั่งวัดใหญ่หลวงพ่อชินราชเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นเมืองที่มีบทบาทอย่างสำคัญมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ครั้งอาณาจักรสุโขทัย หลักฐานที่เห็นอยู่ก็มีพระพุทธชินราชอย่างเรียนไปแล้วนะครับวัดใหญ่ พร้อมทั้งโบราณสถานทั้งหลายเยอะแยะเลยในเขตวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารโบราณสถานมีเยอะนะครับ
ครับ
รวมทั้งโบราณสถานในวัดใกล้เคียงกันอย่างวัดนางพญาวัดราชบูรณะอย่างนี้เป็นต้น ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นเลยทีเดียว ส่วนในฝั่งตะวันตกของแม่น้ำน่าน อันเป็นโบราณสถานที่กรุงศรีอยุธยามาสร้างไว้ตั้งแต่ในอดีตนั่นคือพระราชวังจันทร์ เรามีพระราชวังจันทร์มีวัดวิหารทองแล้วก็วัดอื่นๆนะครับรวมทั้งสระสองห้องแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพิษณุโลกนี้ด้วย ทีนี้รวมถึง กำแพงเมืองเก่าของพิษณุโลกซึ่งเห็นได้ทั้งสองฝั่งแม่น้ำน่านนะครับ รวมทั้งคูเมืองก็ยังเห็นได้อย่างชัดเจน คราวนี้ถ้านำโบราณสถานทั้งสองฝั่งแม่น้ำมารวมกัน เน้นว่าสองฝั่งแม่น้ำเลยนะครับเอามารวมกันแล้วก็เขียนร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหลายให้เห็นความสัมพันธ์กันมาอย่างต่อเนื่อง อย่าง ยาวนานตามที่ว่านี้ ร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหลายให้มันสอดคล้องต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ เราก็จะเห็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่มากพอที่จะยกเมืองพิษณุโลกขึ้นเป็นเมืองมรดกโลกได้ ทั้งหมดนี้ก็อย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่เบื้องแรกนะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองก็เริ่มคิดกันแล้วที่จะยกเมืองพิษณุโลกขึ้นมาเป็นเมืองมรดกโลก โดยเฉพาะท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ คนพิษณุโลกนะครับศิษย์เก่าพิษณุโลกพิทยาคม อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงด้วยกัน เมื่อคราวที่แล้วนี่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ที่ผ่านมานะครับ ในคราวนั้นเนี่ยท่านก็ได้หารือเรื่องนี้กับอธิบดีกรมศิลปากร เพื่อให้อธิบดีกรมศิลปากรดำเนินการต่อไปในเรื่องที่เรียกมาแล้วนะครับ ความคืบหน้าเป็นอย่างไร ก็จะได้ติดตามมาเสนอต่อท่านผู้ฟังในโอกาสหน้าเป็นลำดับไปนะครับ
ครับ
วันพุธหน้าวันพุธหน้าจะเสนอเรื่อง อดีตและปัจจุบันของเมืองลูกหลวงของอาณาจักรสุโขทัย ขอบคุณที่ติดตามฟังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีต ได้เป็นประจำทุกวันพุธ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีข้อเสนอแนะ แจ้งได้ที่ สวทพิษณุโลก โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก สวทพิษณุโลก